ในการสร้างเครือข่ายร้านโดน
ที่ห้องทับทิมสยาม 4-5 โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อุบลราชธานี ร้านโดนใจภายใต้การบริหารของบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน หรือ BJC ได้จัดงานเสวนาในหัวข้อการเติบโตอย่างยั่งยืนของร้านโชห่วยในสไตล์โดนใจขึ้น โดยมีนางทรงลักษณ์วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมด้วยนายอัศวินเตชะเจริญวิกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน นางถาปณีเตชะเจริญวิกุล กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส บริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร รองประธานหอการค้า พาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี สมาชิกร้านโดนใจในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมในพิธีมอบคอมพิวเตอร์ให้โรงเรียนในพื้นที่ และร่วมรับชม รับฟังการเสวนา สำหรับกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนนโยบายของภาครัฐ มุ่งพัฒนาร้านโชห่วยในชุมชนให้มีความเติบโตก้าวหน้าทันสมัย ทั้งยังเป็นการผลักดันร้านโชห่วยในชุมชน ให้เป็น SMART โชห่วย มิตรแท้ชุมชน ด้วยโมเดลฝ่าวิกฤต โชห่วยไทย ในแบบฉบับร้านโดนใจ เพื่อความอยู่รอดในธุรกิจอย่างยั่งยืน ซึ่งปัจจุบันตลาดธุรกิจค้าปลีก มีการแข่งขันกันสูง ร้านค้าโชห่วยก็ยังถือได้ว่าเป็นร้านค้าที่อยู่กับชุมชนของประเทศมาอย่างยาวนาน เริ่มเข้าสู่การปรับตัวและพัฒนาของร้านค้า นางถาปณีเตชะเจริญวิกุล กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส บริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน หรือ BJC กล่าวว่า ปัจจุบันตลาดค้าปลีกมีการแข่งขันกันสูง ร้านค้าโชห่วย ซึ่งถือได้ว่าเป็นร้านค้าที่อยู่คู่กับชุมชนของประเทศไทยมาอย่างยาวนาน เริ่มเข้าสู่การปรับตัวอย่างมาก ต้องพัฒนาร้านค้าเพื่อความอยู่รอดในธุรกิจ ดังนั้นเราจึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าไปช่วยสนับสนุน โดยร้านดลใจลงพื้นที่ Roadmap on Tour นำประเดิมที่แรกจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมมือกับหน่วยงานราชการและพันธมิตร ร้านดลใจ ร่วมพัฒนาร้านโชห่วย ให้สามารถดำเนินธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวทั้งนี้แพลตฟอร์ม ร้านโดนใจมีจุดเด่นที่ผู้ประกอบการร้านค้าโชห่วย สามารถเลือกลงทุนและสินค้าที่จำหน่ายได้เอง โดยไม่ต้องแบ่งผลกำไร ใช้งบลงทุนที่ไม่สูง มีการดำเนินงานโดยใช้ BJC มาช่วยระบบร้านคิดเงิน และใช้เครือข่ายของ Big C เป็นคนจำหน่ายสินค้าให้กับร้านค้าในชุมชน ซึ่ง Big C มีอยู่ทั่วประเทศเข้ามาสามารถจัดส่งสินค้าได้ถึงหน้าร้านอย่างรวดเร็วทันใจ
ในทางกลุ่มบริษัทนะคะก็ตระหนักถึงความสำคัญของทางร้านโชห่วย แล้วก็มั่นใจในศักยภาพที่ได้อยู่คู่สังคมไทยในชุมชนไทยมานานมากแล้วค่ะแล้วในกลุ่มบริษัทในช่วงเศรษฐกิจที่แย่ในสถานการณ์โควิดค่ะพวกเราก็เลย ร่วมมือกับทางพันธมิตรทั้งการค้าและการเงิน อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนที่จะช่วยผลักดันเป็นเครื่องมือแล้วก็เป็นกลไกทั้งระบบการจัดเรียงร้าน การทำร้านค้าปลีกนะคะในขนาดเล็กร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ใช้ความรู้ความเข้าใจต่างๆ ที่เราดำเนินงานมาค่ะรวมถึงการนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้ส่งเข้าถึงแล้วก็ระบบข้อมูลที่เราตั้งใจพัฒนาเอง ในการเก็บความต้องการแล้วก็ความแนะนำจากเจ้าของร้านทั้งหมดนะคะมาพัฒนาระบบ เพราะเชื่อว่าด้านเทคโนโลยีแล้วก็ระบบการขายจะช่วย อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าของร้านในการที่วิเคราะห์ทำธุรกิจได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็ก้าวหน้ายั่งยืนต่อไปค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะช่วยทั้งระบบการส่งสินค้า แล้วก็การสั่งสินค้าต่างๆ ให้ยิ่งสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ก็มั่นใจว่าการที่เราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งด้วยยังความเคารพแล้วก็นับถือความสามารถและการตัดสินใจของเจ้าของร้าน ให้เจ้าของร้านได้ยืนหยัดและเป็นเจ้าของร้านตัวจริงในภาคพื้นที่รู้จักลูกค้า สามารถเลือกสินค้าเอง ตั้งราคาเอง ตั้งโปรโมชั่นเองได้ โดยเราจะให้คำแนะนำทุกอย่าง ทั้งราคาและตัวสินค้าที่เหมาะสมและเป็นที่นิยมในการขาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เชื่อมั่นว่าการตัดสินใจที่ดีที่สุดจะเป็นของทางที่เจ้าของร้านทุกๆท่านด้วยความ เชื่อมั่นค่ะ แล้วก็มั่นใจในคุณพี่เจ้าของร้านเราก็จะทำในหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุด แล้วก็เต็มที่ที่จะช่วยเหลือและเป็นส่วนหนึ่งของในครอบครัวพี่ๆเจ้าของร้าน และก็ลูกค้าในชุมชนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่ก็รู้สึกดีใจแทนชาวอุบลนะคะที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้าไป ในต่างอำเภอเดี๋ยวนี้ต่างอำเภอเราก็มีร้านโชห่วยเยอะแยะแต่เป็นโชห่วยที่ยังไม่มีระบบระเบียบอะไรแต่ถ้าสมมุติว่าได้ดลใจเข้าไปช่วยเนี่ย ทุกอย่างมันก็น่าจะดีขึ้นเช่นในการจัดเชลฟ์ทำร้านให้สะอาดสะอ้าน คนเดินเข้ามาหยิบจับสินค้าได้ง่ายได้สะดวกในการซื้อขายมันก็จะทำให้ หลายๆหลายๆคนนี่มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะก็ ดีใจชาวอุบลที่มีผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนอย่างนี้นะคะ
ผลประกอบการก็ดีขึ้นมากนะคะจากยอดขายที่เคยขาย ได้เนี่ยก็จะยอดขายเพิ่มดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงโควิดเนาะยอดขายเราก็จะตกนิดนึงนะคะ แต่โดนใจอะค่ะมาทำให้ยอดของเราเนี่ยคงที่แล้วก็เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย ร้านค้าหรือร้านโชห่วยเนี่ยก็คือ ยอดขายตกด้วยนะคะ แล้วก็กำลังซื้อของคนก็จะน้อยลง พอได้ทำร้านโดนใจเนี่ยทำให้ ยอดขายที่ร้านเนี่ยดีขึ้นค่ะ
ผลประกอบการเนี่ยถือว่าตอบโจทย์พอสมควรไหมครับ
ตอบโจทย์ได้มากเลยค่ะ